Clash Royale Time baby จริงๆ เมื่อกี้ผมอัดไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าเหมือนว่าไฟล์จะเสียก็เลยต้องมานั่งเล่นใหม่ไอ้เหี้ย match up เมื่อกี้โคตรมันเสียดายมากผมแพ้ แล้วก็มีบางเกมชนะ แต่ว่าเดี๋ยวมาอัดใหม่ดีกว่า วันนี้ผมถอดเสื้อเล่นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำ deck ก่อน deck วันนี้ผมใช้เป็น Lumberloon คู่กับ push อีกแบบหนึ่งก็คือใช้ Knight คู่กับ Musketeer มาดูกันว่าจะฮาขนาดไหน อันนี้ Lumberloon ผมโคตรชอบถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ meta แล้วก็ตาม ใช่ผมถอดเสื้อเล่นเพราะผมรู้สึกว่าวันนี้อากาศดีมาก อยู่ที่ประมาณ 27.5 องศา แล้วนั่งเปิดพัดลมเนี่ย โอ้โห โคตรฟิน ปล่อยไปด้วยกอบบินก่อนเลย เดี๋ยวผมขอตอดป้อมสักนิดนึง ตอนนั้นลงมาด้วยเป็น P.E.K.K.A mini P.E.K.K.A เดี๋ยวผมจะพยายามโอ้พ่อมึงอะผมจะพยายาม kite มาให้ได้ แล้วก็จะพยายาม cancel เอาให้ได้ ขอโอ้ shit โอ้ยอย่างน้อยผมไม่โดนฮิตของ mini P.E.K.K.A ก็โอเค ที่ฝั่งน่าจะ all in มาหมดเลย และผมก็ all in กันหมดเลย โคตรแย่ ตรงนี้น่าจะเอา Knight ลงมาแทงแทนเนาะ กูคิดอะไรอยู่ว่าส่ง ป้อมลงไป โอ้โห แม่งมีทุกตัวที่กูเกลียดไอ้เหี้ย แม่งมี Mega Knight แม่งใช้ Witch อีก จะพยายาม โอ้โห ไปตายไป โอ้ ตอนแรกผมคิดว่าจะพยายามแบบ build push จาก Lumberloon อันนี้ให้ได้ แต่ว่าดูทรงแล้วไม่มีทางรอด จะต้อง ขอให้เคลียร์ได้ก่อนมาสไตล์แต่ก็ไม่ทัน เชี่ยแม่งเล่น deck ห่าอะไรวะเนี่ย โอ้ ผมทำได้แค่ cycle card โง่ๆ โอ้โห แล้วก็มี Valkyrie แม่งโคตรเคาน์เตอร์กูทุกอย่างเท่าที่จะเคาน์เตอร์ได้ ไอ้มันผมไม่มี ไม่มีตัว โอ้ ต้องการอะไรจากชีวิตกูวะเนี่ย โอ้ผมต้องพยายามเอา Mega Knight ลงให้ได้ แล้วก็อาจจะต้องเสีย Knight ด้วย ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะ freeze ไม่น่าทำอะไรได้ทัน และถ้า รอดรอดรอด เออ สวย มักรอด เดี๋ยวผม push ด้วยตัวนี้ไป แล้วก็เดี๋ยววางป้อมได้1 tower ชัวร์ โอ้ยเหี้ย โอ้ ลืมโห แม่งมีทุกตัวที่กูเกลียด ไอ้เหี้ย เอาทุกดอก โอ้ ผมกันไม่ได้เหรอ ไอ้เหี้ยไม่มีอะไรกันได้เลย โอ้เชี่ยเจอมาอย่างงี้กูไม่เล่นอ่ะ โคตรน่าเกลียด ซกชิบหาย deck ห่าอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรหัวร้อน โอ้ ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้ด้วยเนี่ย ขอไอ้เกมขอแบบ เกมดีๆอ่ะเอาแบบไม่อุบาทแบบเมื่อกี้ไอ้เหี้ย แม่งมีแต่พุชแล้วกูไม่มีกัน ไปเหมือนเดิมกับบินตอด สวย มาให้เดี๋ยวผมจะบิวพุชจากข้างหลังโดยใช้ Knight แล้วเดี๋ยวเราหวังว่าจะเอา Hero Max มาทำ damage ต่อข้างหลังให้ได้ โอเคผมวาง Hero Max ไอ้นี่เกินไปหน่อยโชคดีมี Skeleton จาก Witch ช่วย ช่างแม่งผมยัดแม่งหมดเลยแล้วกัน all in โอ้ shit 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 เคลียร์กันไปถือว่าเจ้าๆกันโอ้นิดเดียวนิดเดียวถ้าผมวางข้างหน้าอีกนิดเดียวนะแม่งได้ tower แล้วได้อย่างน้อยก็ครึ่ง tower ผมมั่นใจฮิโรมัสแม่งน่ารังเกียจ มาเข้ามาเลย freeze ไปหนึ่งที แล้วเหมือนเอาไม่ลงด้วย ไม่เป็นไร ฮิโรมัสผมเอาอยู่ แล้วเดี๋ยวเราลง double เคลียร์เอา Witch ออกให้ได้ ต่อ double เลย let's go ผมว่า potential โอ้ shit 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 โอ้โหผมอุตส่าห์หวังว่าจะมีโอกาสได้ใช้ ตัวไอ้นี่สักหน่อย ไม่เป็นไรผมยังมีไอ้นี่อยู่ shit ไม่ได้สักคิดเลยเหรอ ยังไอ้นี่ได้อยู่เว้ย ถ้าผมไปต่อโง่ๆแล้วกัน ชิกูน่าจะวางช้ากว่านี้หน่อยให้นายเดินไปก่อน เพราะผมชอบพลาดเรื่องโง่ๆแบบนี้ว่ะ เชี่ย Graveyard Player Average Graveyard Player fuck you fuck you all สวยดีมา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 ดี มาสผมยังเหลือ เดี๋ยวมันจะวาง Goblin Hut ด้วย แล้วพอวาง Goblin Hut เสร็จปุ๊บ โอ้ยเชี่ยเอ้ย บอลลูนผมเข้าไม่ถึง tower เลยว่ะยากแล้ว ขอคิดแลกกันไปจบ จะได้ build push จากข้างหลังเอา สวัสดีก็เก็บยานมาเล่นมา บอกว่ามึงจะสแปม โง่ๆแบบเนี้ย เอาดิ กู push แม่ง2เลนพร้อมกันเลย ดูดิมึงจะกันอะไร แล้วเหมือนจะเลือกกันไม่ได้ด้วย ปล่อย Lumberjack หลุดไปก็เจ็บเหมือนกันบอกเลย Berserky ผมบอกเลยว่าผมชอบดูยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่าเคนมากๆ มันทำให้เป็นแรงบันดาลใจผมมาทำคลิปด่า Clash Royale เกมที่ผมเกลียด เอ้า สวย แต่เมื่อไหร่วะ ลืมดูไอ้เหี้ยมัวแต่พูด อย่างน้อยก็ถือว่าดี ยังชนะอยู่ ขอเกมหนึ่ง ถ้าชนะอีกเกมหนึ่งวันนี้จะมีความสุขมากๆ แต่ว่าเอาจริงแค่อากาศดีอย่างนี้ ผมได้เล่นเกมที่ผมรักหลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆก็แค่นี้ก็ดีพอแล้ว แต่ว่ามันอาจจะ ดีได้มากกว่านี้ รอดูแล้วกัน โอ้ จบแล้ว ไอ้เหี้ย Royal Giant กูเอ็มแม่เหมือนกูเกมแม่มึงอะไอ้เหี้ย กูโคตรเกลียด Royal Giant เชื่อวันนี้อารมณ์เสียวะโคตรอารมณ์เสียเลย ไม่เป็นไร ถือว่าผมได้ใช้ deck สกๆของผมแล้ว แล้วก็ขอบคุณที่รับชมวันนี้ ผม อารมณ์ดีมากที่ได้เล่น Clash Royale ถึงแม้มันจะเป็นเกม เอ้ย ไอ้สี่ดาว ไอ้เหี้ยแม่งเกมเติมไอ้เหี้ย
You're a loser, baby, a loser. Goddamn baby, you're.